ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะ ของไอ้ พี่ท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการ ตั้งรับ มวยหมัดนะครับ ข้อเสียเปรียบของไอ้ มวยไทยนะครับ ข้อเสียเปรียบของมวยไทยคือหนึ่งครับ เราจะตัวเล็กกว่าเขาน้ำหนักเดียวกันนะครับ เพราะว่า ผมเคยจับเป้าให้คนที่น้ำหนักเท่ากันกับผมนะครับ ฝรั่งเขาจะตัวใหญ่มาก โครงสร้างกระดูกเขาใหญ่กว่าเราเยอะนะครับ บางมิด นะครับ แต่น้ำหนักเดียวกันนะ ชั่งเท่ากัน น้ำหนักเดียวกันนะครับ นะ พี่ท่านนั้นแกก็บอกว่าเตะแขนแบบ ไอ้ยอดแสนไกลนะครับ เตะทับแขนนะครับ เตะทับแขน เตะทับกาดอ่ะ พูดง่ายๆสมมุติว่าเขากาดขวา เราก็เตะทับไปเลย เตะทับ ทั้งแขน เตะหัวไหล่นะครับ ก็มีหลายหลายท่านที่ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับการเตะหัวไหล่นะ เตะหัวไหล่ เตะทับแขนเลย เตะทั้งแขนนะครับ แต่การเตะทั้งแขน ถ้าเราถอยเตะน้ำหนักมันจะไม่เต็มที่นะครับ แต่ถ้าเราเดินเตะมันจะน้ำหนักเต็มที่ เพราะว่าการเตะทับแขนมวยหมัดนี่ การเตะทับแขนของมวยหมัดนี่คือต้องออกก่อนชิงออกก่อนนะครับ ออกอาวุธก่อนเนาะ ถ้าไม่โดน ถ้าสมมุติว่าเขาโยกตัวหลบก็โดนหมัดไปนะครับเนาะ คือลูกแก้ลูกกันของมวยไทยมีเยอะครับหนึ่ง ข้อดีที่สุดนะสำหรับการวิเคราะห์ของผมเนาะข้อดีที่สุดคือต้องทำคางให้แข็งก่อน ต้องทำให้คางให้แข็งก่อน คือต้องยกดัมเบลทุกวันทำให้คางแข็งก่อน การยกดัมเบลคือการกัดเชือกนะครับ การเชือกแล้วใช้ดัมเบลเป็นตัวดึง เริ่มจาก 10 20 30 จนไปถึง ประมาณ 200 ครั้ง การยกดัมเบลเพื่อทำให้คางแข็งนะครับทำให้คางแข็ง เวลาโดนหมัดมันจะ มึนแต่ไม่ถึงกับหลับนะครับ ก็คือการสร้างกรามให้แข็งนะครับเนาะ ก็ผมคลิปก่อนนี้ที่ผมพูดว่า มวยไทยส่วนมากโดนหมัดฮุกนะครับหมัดฮุกนะที่หลับนะครับ เขาจะต่อยตรงที่ท้องก่อน นะเขาจะต่อยหมัดตรงที่ท้องก่อน แล้วค่อยฮุก หลับครับ แล้วก็อัปเปอร์คัต นักมวยต่างชาติจะใช้ได้ดีมากคือหมัดอัปเปอร์คัตนะครับหมัดสอยดาวนะถ้าบ้านเรา เรียกตามภาษาบ้านนอกบ้านนอกเขาเรียกหมัดสอยดาวอัปเปอร์คัตนะครับเนาะ มันจะ เวลาเรากัดนี้เขาจะต่อยล่างขึ้นมานะครับอัปเปอร์คัตนะ ที่หลับเห็นหลับมากๆก็คือหมัดอัปเปอร์คัตกับหมัดฮุกนะครับฮุกซ้ายฮุกขวานะครับเขาจะต่อยท้องก่อนนะ ญาติผมคนหนึ่งเนาะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเป็นญาติกันก็คือ ก็คือเด็ดดวงอประเสริฐหรือแม็กไซไซปิ่นสินชัยแม็กไซไซอประเสริฐ คนเดียวกันนะครับเป็นแชมป์112 ปอนด์ เวทีลุมพินีนะ ได้ป้องกันแชมป์หรือเปล่าไม่รู้นะได้ป้องกันแชมป์ครั้งหนึ่งหรือ2 ครั้งครับ เนาะ เขาจะมีหมัดเด็ดเขาคือเขาเป็นมวยซ้ายใช่ไหมเขาจะต่อยซ้ายตรงที่ท้องก่อนแล้วค่อยสวิงขวาบนนะอัพแล้วก็ค่อยฮุกขวาบนหลับทุกคนนะ หมัดนี้หลับทุกคนนะครับต่อยซ้ายปั้งเข้าท้องแล้วก็สวิงขวาบนหลับทุกคนนะเหมือนกันเลยกับมวยต่างชาติที่ต่อยไทย ยิ่งมวยที่เป็นนวมเล็กนะนวมเล็กนี่ใส่นวมเล็ก โอกาสหลับ 80% เลย ถ้าโดนนะครับโอกาสหลับ 80% เลยผมให้ 80% เลยแต่โอกาสบาดเจ็บ มันน้อยกว่า นวมใหญ่นะ ในการวิเคราะห์ของผมเนาะเพราะว่านวมใหญ่นี่มันสะสมใช่ไหมมันโดนแล้วมันสะสมโดนแล้วสะสมนะครับโดนแล้วสะสมเนาะ วิธีการแก้มวยหมัด เนาะหัวข้อที่ว่าวิธีการแก้มวยหมัดก็จะมี1เตะขาหน้าเตะขาหน้าเตะเหลี่ยมนอกเหลี่ยมในได้ครับแล้วแต่ที่เราถนัดเนาะ2เตะทับแขนเตะหัวไหล่นะครับการเตะหัวไหล่นี่ถ้าพลาดก็โดนหมัดเหมือนเดิมนะครับ คุณต้องชิงเตะก่อน นะครับคุณต้องก้าวเข้าไปเตะถ้าเป็นคุณเป็นมวยถอยคุณต้องก้าวเข้าไปบวกนะครับถ้าคุณถอย คือคุณโดนโอกาสต่อยกับมวยหมัดถ้าถอยนี่โอกาสพลาดเยอะมากครับเยอะมากโอกาสหลับเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นมวยบุก บูแบบรถถัง บูแหลกลานแบบรถถังนะครับ เราจะกะจังหวะเตะถูกไหมนะครับเนาะ คือ 1เตะขาหน้า2เตะทับหมัดนะครับ3บล็อกคาง บล็อกคาง แล้วก็4ครับลูกถีบโอกาสพลาดก็เยอะเหมือนกันนะครับลูกถีบนี่โอกาสพลาดก็เยอะเหมือนกันนะต้องสายตาเร็วสายตาดีกะระยะดีนะครับถึงจะถีบโดน นะครับเหมือนสามารถพยัคฆ์อรุณเห็นไหมถีบปั๊บถีบปั๊บนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ นี่คือเทรนเนอร์บ้านนอกบ้านนอกอย่างผมนะแก้เกมให้นะครับวิธีการป้องกันมวยหมัดนะครับนะเพราะว่าสมมุติว่าต่อยหมัดตรงเราบังได้ครับถ้านวมเล็กต่อยหมัดตรงกันอย่างนี้ก็ได้กันยกกันอย่างนี้ก็ได้เนี่ย นี่ครับเขาต่อยหมัดตรงเขาจะโดนเหลี่ยมศอกเราทันทีเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับแต่เรามองเห็นไหมนี่ครับ โดนเหลี่ยมศอกนะครับแต่เราก็เสี่ยงโดนอัปคัตใช่ไหมเพราะว่าการบวกกันก็คือการบวกกันแต่การไขว้คางนี่ได้ดีนะครับแต่ก็โดนหมัดฮุกอยู่ดี แต่ก็จะไม่เต็มที่ไงครับเพราะว่าคางตัวนี้มันก็โดนหัวไหล่ใช่ไหมเนี่ยกรามก็โดนหัวไหล่เนี่ยคางนอกจากอัปคัตนี่ครับผมเห็นซูเปอร์เล็กทำนะครับลูกนี้เยอะนะครับที่ซูเปอร์เล็กเขาทำต่อยกับทาเครุเนาะ นั่นแหละครับ นั่นคือการป้องกันมวยหมัดนะครับ มีอยู่ 4ท่านะ1เขี่ยขาหน้า2เตะทับหมัด3คือกัน 3คือกันคางนะครับเนาะ4ดึงหลบก็ได้นะครับดึงหลบก็ได้รีแลกดึงหลบก็ได้แต่คุณจะหลบพ้นทุกนั่นแล้วก็ลูกถีบนะครับมี5อย่างนะครับที่ป้องกันมวยหมัด วันนี้ก็จะ ตอบคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับที่บอกเตะทับหัวไหล่นะครับวันนี้ใช้เวลามายาวพอสมควรนะครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ